สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่จะเกิดในราศีมังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของชาวราศีมังกรนั้น คนที่ทำงานประจำและรับราชการในเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนที่อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับ คุณจะต้องใจเย็นๆค่อยๆคิด ค่อย ๆทำนะครับ แล้ววางแผนให้ดีครับ เพราะในเดือนนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการงานเข้ามา แล้วทำให้คุณต้องเหนื่อยล้าต้องเครียด สำหรับคนที่ทำงานประจำนั้นในเดือนนี้นะครับ ถ้าคุณใจร้อนวู่วามและไม่เตรียมการเอาไว้ ตัดสินใจเร่งรีบไประวังอาจจะเกิดความผิดพลาดทำให้การงานเสียหายได้นะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณมีความตั้งใจ มีความขยัน ค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหา แล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีอยู่นะครับ กับเพื่อนร่วมงานต้องใจเย็นค่อยๆคุยกันนะครับ กับผู้บังคับบัญชาก็เช่นเดียวกันอ่อนน้อมถ่อมตนใช้เหตุใช้ผลให้มากแล้วจะดีเองครับ ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเสี่ยงหน่อยนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจ การลงทุนธุรกิจเพิ่มเติมนั้น ต้องใช้เหตุใช้ผลใช้ความรู้ให้มากสักหน่อยหนึ่งแล้วต้องอาศัยมนุษยสัมพันธ์ อาศัยเปียวาจาที่ดีครับ กับคู่ค้ากับหุ้นส่วนของคุณ ในเดือนนี้จำเป็นจะต้องปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆออกไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ธุรกิจของคุณมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ในเดือนนี้คุณต้องตรวจสอบเอกสารตัวเลขสัญญาต่างๆ บัญชีต่างๆ ให้ดีนะครับ อย่าไว้วางใจใครเกี่ยวกับตัวเลขเอกสารสัญญาต่างๆ เพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ง่าย เดี๋ยวมันจะมาพันตัวคุณด้วยนะครับ จะเดือดร้อนถึงตัวคุณด้วย อันนี้ต้องบอกต้องเตือนกันเลยนะครับ ผมทำนายดวงชะตาให้คุณล่วงหน้า เพื่อให้คุณได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วเอาไปใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วเตือนแล้วเอาไปใช้นะครับ ทีนี้ สำหรับธุรกิจนั้นธุรกิจที่ถือว่ายังดีอยู่ได้แก่ธุรกิจออนไลน์นะครับทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ยังได้อยู่ทำอะไรเกี่ยวกับความงามยังได้อยู่นะครับทำเกี่ยวกับอาหารยังได้อยู่นะครับในช่วงนี้ ต่อไปครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาคุณมีโอกาส ที่จะมีคู่แข่งเข้ามา มีการขัดแข้งขัดขาชิงดีชิงเด่นกันนะครับ คุณก็ต้องใจเย็นแล้วพยายามปรับตัวเองให้มากสักหน่อยนะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยใช้เหตุใช้ผลให้มาก และคุณจะผ่านได้แบบสบายๆอยู่นะครับ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามในการคิดในการตัดสินใจเป็นอันขาดนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับการลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงาน แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้งานนะครับ เพียงแค่ต้องอาศัยความขยันมากกว่าปกติ อาศัยพรรคพวก อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ใช้เหตุใช้ผล อย่าใช้อารมณ์นำหน้าในการสมัครงาน อย่ายึดมั่น ถือมั่น เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปนะครับ ถ้าจำเป็นต้องพึ่งพาบารมีใครก็จำเป็นก็ต้องพึ่งนะครับ เพื่อให้เราได้งานมาก่อน เพราะในยุคนี้ที่เศรษฐกิจกำลังแย่ ทุกคนตกงานเยอะแยะครับ คนหางานเยอะ ถ้ามัวแต่ยิงมัวแต่ทะนงตัว จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้งานอยู่ อย่างที่นำเรียนว่าต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ไปด้วย ต่อไปมาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้างสำหรับเรื่องการเงินนั้นในเดือนนี้นะครับ พูดถึงรายรับ คุณมีรายรับเข้ามาค่อนข้างมากอยู่นะครับ แต่คุณก็ต้องบริหารจัดการการเงินดีๆครับ ต้องรัดเข็มขัดเอาไว้บ้าง ใช้จ่ายเรียงลำดับตามความสำคัญ อย่าสุรุ่ยสุร่ายเป็นอันขาดนะครับ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องเหนื่อย เนื่องจากมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างมากครับ บางคนนั้นมีทั้งหนี้เก่าหนี้ปัจจุบัน และมีรายจ่ายจากบุตรบริวารเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าคุณเรียงลำดับการใช้จ่ายเงินดี คุณก็จะผ่านไปได้นะครับ ถ้าจะถามว่าเดือนนี้มีเงินเก็บหรือไม่ ถ้าคุณรัดเข็มขัดดีๆนะครับ อาจจะมีเงินเก็บได้ แต่ถ้าคุณไม่บริหารจัดการ ระวังการเงินสะดุด การเงินติดลมแล้วจะเหนื่อยนะครับ เกี่ยวกับการเงิน ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้าง มาเริ่มต้นที่คนโสดเลยนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ในเดือนนี้ คุณยุ่งกับการงาน ยุ่งกับตัวเอง มีเวลาให้กับคนอื่นน้อยนะครับ มีคนมาชอบคุณ คุณเองก็ไม่ได้พึงพอใจอะไรเขามากมายนะครับ เพราะไม่มีเวลาไปสนุกสนใจใคร เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับ ถ้าใจดี ถ้ามีคนเข้ามาให้เริ่มต้นจากคบเป็นเพื่อนก่อน อย่ารีบร้อนนะครับ เพราะระวังอาจจะไปเจอเข้ากับคนไม่จริงใจ คนที่เข้ามาหลอก มาทำดีกับคุณ เอาคุณเป็นตัวเลือกหรือตัวสำรองนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวัง สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักแล้วนะครับ ในเดือนนี้นะครับ คุณกับคนรักเนี่ยมีเวลาให้กันมากขึ้นนะครับ แต่คุณก็ต้องใจเย็นด้วยนะครับ เพราะดูเหมือนคุณกับคนรัก อาจจะมีการกระทบกระทั่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ระวังมือที่3มือที่4เข้ามายุมาแย่ทำให้ มีปัญหากันได้เข้าใจผิดกันได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆใช้เหตุใช้ผลนำหน้า อย่าใช้อารมณ์นำหน้าเป็นอันขาดนะครับ แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีคู่มีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องคอยดูแลคอย take care เอาใจคนรักนะครับ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง พยายามหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันนะครับ ให้มากขึ้น แล้วดูแลเอาใจคนรักไว้ครับ อะไรที่ยอมคนรักได้ก็ขอให้ยอม ยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่ คนรักก็จะยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่ คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับสุขภาพในเดือนนี้ของชาวมังกรนั้นนะครับ คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะมีโอกาสอาจจะเจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ ใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับ คุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด และถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามา แล้วใจผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วย เพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้ว ผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้ว จะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ